กูจะให้พรพวกมึงนะใครได้ยินพรที่ปู่ให้ก็ขอให้พวกมึงโชคดีนะขอให้พวกมึงหมดทุกขอให้มึงร่ำรวยรวยวันรวยคืนขอให้นี่สินมึงหมด ขอให้โรคภัยมึงหายขาดขอให้มึงมีกินมีใช้ตลอดปีตลอดชาติและขอให้มึงหมดทุกข์หมดโศกขอให้มึงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวมึงธุรกิจการงานของมึงขอให้ตตโตโตวันโตคืนขายดีขายคล่องขายหมดเทน้ำเทท่า,าและขอให้พวกมึงมีชีวิตที่ยืนยาวอนาคตสดใสขอให้พวกมึงมีแต่ความสุขตลอด ปนะปู่ให้พอแล้วใครมาเจอก็ขอให้มึงฟังและมึงจะโชคดีเหมือนที่ปู่พูดคำศักดิ์สิทธิ์ของปู่คำป่าคำพูดของปู่ศักดิ์สิทธิ์นะพูกมึงเอาไปใช้เอาไปฟังแชร์กันด้วยละ่ะ